เท้าหลุดคืออะไรอ่ะ
เออ
เบื้องหลัง
ยิ้มไว้นะ ตามได้ปะวะ ฮัลโหลสะดุด ฮัลโหล โบกมือ
โอ้เราต้อง
เธอสองคนหันมาโบกมือหน่อยคลิปค่ะ
รอพี่มุกก่อน
ดีมาก
ก่อนตอนนี้แหละ
ยอดยอด ไปไหนวะอยู่นี่
ฮัลโหลอ้าวหาย
อ้าวพี่เบลบอกว่าอยู่งานนี้คืออะไรอ่ะ
อ่ะ
บอกให้โทร
อย่าตีกัน
หาถุงมีถุงใส่ใช่ไหม เอาใส่ถุงอื่นไหม พี่หงคนอะไรวะ
อ้าวพี่หงอ้าว
ก็ไปไม่ได้บอกไม่ได้กลับ
คือ
คือหงหยก คือหงหยก เข้าใจว่าหิว บ๊ายบายแล้ว
มุกไม่ไหวแล้ว บ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบาย
ไม่ต้องวิ่งขึ้นไปเซอร์ไพรส์
ไม่ต้องโบกมือออกมาเหมือนกัน
ไม่ทัน